ทุกคนด้วยนะก็อยู่กันไปแล้วนะครับ เอกนะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิว skin เจ้าตัวของ ROE นะ Rowdy Rocket Racket นะ ก็ธีมเดียวกับแก๊กแล้วก็เออร์รนะ ครับ 399 ก็ประมาณ 400 ปองนะ สุ่มไปเลยแบบไม่ต้องคิด <laughs> แบบไม่ต้องคิดเลย ถ้าเต้น มันบอกว่าเปิดครบ6ครั้งรับไปเลยนะ แต่ถ้าเราได้โอเมนก็คือ กำไรแล้วเหรออย่างเงี้ย เคยมีด้วยเหรอดวง ช่องเราอะ เคยมีด้วยเหรอ เดี๋ยวถ้ามีก็ดีนะ แบบ เจ็บปวด โอ้ย เจ็บไปทางหัวใจ เนี่ยเหลือ3จุดนะ สำหรับใครที่จะเอาโอเมนก็เติมเพิ่มอีก ส่วนเราก็นั่นแหละ เราจะ เอาอีนะไป
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย
รอบที่แล้วเป็นปลารอบนี้นั่งเป็นแยงกี้ไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go do
การกลับมาของข้า
กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับไป ตอนนี้เราทำการ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โยโร
ราศัตรูได้เลย
เปิดแสงก่อนได้ไหม
ฝากดูแลป้อมฝากดูแลป้อมด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจอใครอ่ะผมเจอไอรีออฟนะครับ เอา FPS ตกทุกคนเห็นไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย เงามืด
ทำไมผมเทคกับเขาไม่ได้อ่ะ
ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
เฮ้ย ฟิตเลน เกิน อ้าวเฟิร์สบัตอ้าว
ให้เป็นชิ้น
UHP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเราใส่สุดนะทุกคน
ทาจิเหรอ
รูนอะไร
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
วิ่ง วิ่ง
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ป่าเขาตัวอะไรครับ ป่าฮายาเตะ What the hell ฝั่งนั้นคืออะไร
มังกรฟาดฟัน
เออ แต่เลดเกมก็ประมาทไม่ได้นะ
รวมตัว
Dragon and Slayer have appeared.
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ เข้าดาร์กก็ได้ เข้าดาร์กก็ได้ สวยครับ เราต้องเช็คนะ เผื่อเขาโดดมานะ
Slayer has been defeated.
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
ไหนใครอยากลองบ้าง
Has been defeated. Nice assist.
An enemy has been defeated.
เปล่า
ขนมนี่สำหรับไอริ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ ยับไปซะ ร้องไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
An enemy has been defeated.
สวยเล่นบน
skill ultimate ได้เลยยังไม่พร้อม
แล้วปล่อยกลางให้ป่าเขาแท็กไปนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มังกรฟาดฟัน
ต้องการกำลังเสริม
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้อง
โจมตีป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พลังมังกร
สวย
An enemy has been defeated.
สวย
นาคอยไปเก็บได้2 ตัวนะ
An enemy has been defeated.
คุ้มอยู่
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
บ้านจะแตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยซิลิก้า ปล่อยป้อม เหลือเชื่อ ไม่อยากลองเหรอ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
แล้วทำไมผมออกของเวทนี่คืออะไรเนี่ย
ยังไม่พร้อม ระวังพุ่มไม้ด้วย
หืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
ให้ซินเนียลเล่นล่างแล้ว warp ขึ้นไปบนก็ได้นะ
skill ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ผมก็เลยงง เอ๊ะทำไมผมตีไม่เข้าวะ คืออะไร
ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
Ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Double kill.
สวย ตานี้เราไม่มีบทเลยนะทุกคน เหมือนโยนอะ
Your team has destroyed a tower.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
Dragon has been defeated.
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
skill ultimate
ไหนใครอยากลองบ้าง
ยังไม่พร้อม ได้เลย
ฮะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ฝั่ งนู้นมีหลิงเหย่ด้วยเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ โห
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Bloodbath.
ดังสายลม
ค้าง
ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ มังกรฟาดฟัน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
สวย ไม่ต้องมีเราก็ได้มั้งตอนนี้
An enemy has been defeated.
กรงเล็บมังกร
An ally has been defeated.
โอ้โห โดนเยอะจัดเลย ผมเข้าไปอะ อะไรวะ damage มันมาจากไหนฝั่งนู้น เยอะมาก
An ally has been defeated.
หัวระเบิด
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
Enemy double kill.
เมื่อ carry เราไม่เล่นกับ support
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
skill ultimate ยังไม่พร้อม ฝากดูแล ป้อมด้วย รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
You have defeated an enemy.
สว ย
Dominating.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
Dragon and Slayer
ร้องไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ร้องไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ระวัง skill ultimate ยังไม่พร้อม
frame rate ร่วงกระจายเลยทุกคน
An ally has been defeated.
ป่าตรงข้ามเป็นไงเอ่ย
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บทอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้ยกลาง
You have
พลังมังกร
พลังมังกร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชางชีชางชีเอาไม่ใช่เหรอ
Has
ฉันพร้อมแล้ว
defeated.
ไม่ใช่ชิงเหน่งชางชีนะอันนั้นเพลงจีน
หืม ไหนใครอยากลองบ้าง
ไหนก็อยากลองบ้าง
An ally has been defeated.
เฮ้ย
เรียก Dark Slayer
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
Enemy double kill.
ทำไม carry เขาไม่เดิน
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
คู่กับ support อ่ะ
ขนมนี่สำหรับไอริส
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลน Dark ที รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
โห3 ตัว เฮ้ยบางที
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้ เจอ
Your team has destroyed a tower.
ระวัง
ว้ายจะ
Enemy ultimate.
ซิลิก้าผมดันยาวมาก
An enemy has been defeated.
นาคอสซิกแซก <laughs> ดูซิลิก้าผมดัน ซิลิก้าตั้งป้อมยิงมาละกูว่าแล้วเอามันเอาจริงกันละ เอ้ย
An enemy has been defeated.
เอ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วเกม
Enemy onslaught.
แค่ไหน พลังมังกร
An enemy has been defeated.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ผมกด SQ ไม่โดนเมื่อกี้ โอ้โห มันเอาเยอะเหมือนกันนะ มันเอาเยอะเหมือนกันนะเราไปเล่นนะ เงิน900เราซื้ออะไรดีทุกคน ไปให้สุดไหม สุดปอดไหม
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลอง
ไหนใครอยากลอง
ระวังพุ่ม
บ้าง
บ้าง
ไม้ด้วย ได้เลย
An ally has been defeated.
สวย
มังกรฟาดฟัน
ขอโทษด้วย skill ultimate ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ผมว่านาคอสเก็บได้2คนเลยนะ
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill.
ขอโทษด้วย
Shut down. Triple kill.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ไม่ถึง
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาอีกมี damage เวทด้วยเหรอ
An enemy has been defeated. Onslaught.
พลังมังกร
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
<laughs> เดี๋ยวนะ ใครมันจะไปจบบ้านมาล่ะ เกิน ผมรอเขานะ
Shut down.
ตายปะนิดเดียวอ่ะ สวย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แต่อันนี้ตึงๆครับผมบอกเลย
skill ultimate พร้อมแล้ว ได้เลย ถอย
เราน่าเอาดาร์กขึ้นบ้านทุกคน จริง สวย
แยก buff ฟ้าศัตรูเลย
อุ้ยมันเป็นรูปกระต่ายอ๋อใช่อยู่นะ
โจมตี ไอ้ เงามืด
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ อยู่ทำไมล่ะครับ <laughs> จะตาย
skill ultimate พร้อมแล้ว
ผมละเสียวโดน
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
หลิงเหย่ เซ็ตหย่อจริงๆ อุ้ยได้ปะ สวย
Onslaught.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Double kill.
ช่วยด้วย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวย
You have defeated an enemy.
<laughs> ทุกคนมาตีบ้านอย่างเดียวเลย
ไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องตามหาแม่ให้เจอ
แครี่เราอะ <laughs> แครี่ผมมันเซ็ตหย่อเซ็ตเหี้ยสูตรเตี่ยเสียเมียวป้อมอย่างเดียวเลยวะ มึงก็เกิน และใครมันเซ็ตอ้อยแบบเอาอี jungle เป็น mid lane นะเอ๊ะหรือว่ามันกระโดดแล้วมันเป็นเวทวะทุกคนเมื่อกี้ผมกระโดดก็เป็นเวทนะ นาคอส ไปเลยไปรุ่นเทสตีน้อง ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการรีวิวคลิปนะ ตาที่5ถึงจะชนะ <laughs> 4ตาแล้วแพ้รัวๆเลยอ่ะ
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย
ก็เป็นไงบ้างในส่วนของเจ้าตัวของ ROE ใน skin ที่มีชื่อว่า Rowdy Racket นะ ก็สวยนะ เป็นธีมเดียวกับแก๊กแล้วก็พวกเออร์รอลนะครับ3ตัวนะ เข้ามากัน3ตัวแต่เรายังไม่ได้เก็บแก๊กนะ ดูก่อนว่าจะเก็บไป ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน นี่รูป artwork ของนางนะ ในราคาเพียง 399 คูปองเท่านั้นนะครับ